สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาฝึกพูดนะครับประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับแต่ว่าแปลตรงตัวไม่ได้นะครับเป็นประโยคง่ายๆสั้นๆนะครับสามารถที่จะฝึกแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับส่วนประโยคนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเราไปฝึกกันเลย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ มาที่ประโยคแรกเลยนะครับ I'm broke. I'm broke นะครับแปลว่าฉันไม่มีเงินนะครับปกติแล้วนะครับคำว่า broke แปลว่าแตกนะครับแต่ว่าในที่นี้แปลว่าไม่มีเงินแปลว่าฉันถังแตกนั่นเองนะครับ I'm broke. I'm broke. ฉันไม่มีเงิน ต่อไปนะครับ I'm out of my pocket. I'm out of my pocket แปลว่าฉันไม่มีเงินแล้วนะครับก็คือเงินหมดนั่นเอง out of ต่อไป It's your turn. It's your turn นะครับตาของคุณแล้วก็คือตาคุณแล้วนั่นเองนะครับ ต่อไป come on. Come on พูดเร็วเป็น come on นะครับก็จะแปลว่าเอาน่า เอาน่า นะครับแปลตรงตัวก็จะเป็น come แปลว่ามาใช่ไหมแล้วก็ on แปลว่าบนนะครับมาบนไม่ได้นะครับในที่นี้แปลว่าเอาน่านะครับ A piece of cake. A piece of cake นะครับในที่นี้แปลว่าง่ายๆนะครับไม่ยาก ไม่ได้แปลว่าเค้กของกินเลยนะครับ ต่อไป What's going on? What's going on นะครับในที่นี้แปลว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ได้แปลว่าอะไรไปบนนะครับไม่ได้แปลแบบนี้นะครับ What's going on ก็คือแปลว่าเกิดอะไรขึ้น Can you give me a hand? Can you give me a hand นะครับคุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะครับ Give me a hand นะครับก็คือให้ช่วยหน่อยนะครับไม่ได้แปลว่าให้มือแต่อย่างใดนะครับ ต่อไป It's on me. It's on me นะครับพูดเร็วเป็น It's on me นะครับก็จะแปลว่าฉันเลี้ยงเองนะครับไม่ได้แปลว่าบนฉันแต่อย่างใดนะครับไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะครับในที่นี้แปลว่าฉันเลี้ยงเอง ต่อไป how come how come นะครับ อันนี้แปลว่าทำไม ได้ไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แปลว่า how อย่างไร come แปลว่ามา มาอย่างไร ไม่ได้แปลแบบนั้นนะครับ ต่อไป I don't buy it I don't buy it นะครับ ก็จะแปลว่าฉันไม่เชื่อมันหรอก ฉันไม่เชื่อมันหรอกนะครับ เป็นสำนวนนะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่ซื้อมันนะครับ ต่อไป I'm on it I'm on it พูดเร็วเป็น I'm on it นะครับ ก็จะแปลว่าฉันจัดการเองนะครับ ไม่ได้แปลว่าฉันบนมันนะครับ แปลว่าฉันจัดการเอง ต่อไป I'm up for it I'm up for it I'm up for it นะครับ ฉันเอาด้วยนะครับ ต่อไป I'm not into it I'm not into it นะครับ ฉันไม่ชอบมันนะครับ ต่อไป I got it I got it I got it นะครับ แปลว่าฉันเข้าใจละ I'm feeling down I'm feeling down ในที่นี้แปลว่าฉันรู้สึกเศร้านะครับ feeling down นะครับ ต่อไป everything's going wrong everything's going wrong ในที่นี้แปลว่าทุกอย่างผิดพลาดไปหมดนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ประโยคต่อไป Let's call it a day Let's call it a day นะครับ ในที่นี้แปลว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อน ประโยคต่อไป I'm on my way I'm on my way นะครับ ประโยคนี้แปลว่า ฉันกำลังเดินทางนะครับ ไม่ได้แปลว่าฉันบนทางของฉันนะครับ ไม่ได้แปลแบบนี้นะครับ แปลว่าฉันกำลังเดินทางนะครับ So far so good So far so good นะครับ ในที่นี้แปลว่าทุกอย่างยังไปได้ดีนะครับ ไม่ได้แปลว่าไกลดีแบบนั้นนะครับ ต่อไป time flies time flies นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ ก็คือเวลาบินนั่นเองนะครับ ไม่ได้แปลว่าเวลาบินนะครับ ก็คือเวลาผ่านไปเร็วมาก ต่อไป I'm all ears. I'm all ears นะครับ ฉันพร้อมฟังนะครับ ไม่ได้แปลว่าหูทั้งหมดนะครับ ไม่ได้แปลแบบนั้น แปลว่าพร้อมฟังนะครับ ต่อไป You are not my type. You are not my type นะครับ คุณไม่ใช่สเปคของฉันนะครับ You are not my type. ต่อไป He's so cool. He's so cool นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เขาเท่มากเลย He's so cool. I'm haven't got a clue. I'm haven't got a clue นะครับ ประโยคนี้แปลว่าฉันไม่รู้เลยนะครับ ต่อไป I'm like you. I'm like you นะครับ ฉันก็เหมือนคุณนะครับ อันนี้นะครับไม่ได้แปลว่าฉันชอบคุณนะครับ ถ้าเป็นฉันชอบคุณก็จะเป็น I like you นะครับ อันนี้จะเป็น I'm นะครับ I am like you. ต่อไป I have to hit the books. I have to hit the books นะครับ ประโยคนี้ก็จะแปลว่าฉันต้องอ่านหนังสือนะครับ hit ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าตีแต่อย่างใดนะครับ อันนี้แปลว่าอ่านหนังสือนะครับ อ่านหนังสือสอบ อ่านเยอะๆนั่นเอง ต่อไป I missed the bus. I missed the bus นะครับ ฉันตกรถบัสนะครับ ไม่ได้แปลว่าคิดถึงรถบัสนะครับ ประโยคต่อไป Don't hold me back. Don't hold me back. Don't hold me back นะครับ อันนี้แปลว่าอย่ามาถ่วงฉันไว้นะครับ ต่อไป Go easy on me. Go easy on me นะครับ ใจดีกับฉันหน่อยนะครับ ไม่ได้แปลว่าไปง่ายบนฉันไม่ได้นะครับ แปลว่าใจดีกับฉันหน่อย ต่อไป I feel under the weather. I feel under the weather นะครับ อันนี้แปลว่าฉันรู้สึกป่วยนะครับ ไม่ได้แปลว่ารู้สึกใต้อากาศแต่อย่างใดนะครับ ต่อไป break a leg break a leg break a leg นะครับ อันนี้แปลว่าโชคดีนะ โชคดีนะนะครับ จะแปลว่าขาแตกขาหักไม่ได้นะครับ ต่อไป I blew it I blew it นะครับ อันนี้แปลว่าฉันทำมันพัง What a small world What a small world What a small world นะครับ อันนี้ก็จะแปลว่าโลกแคบจังนะครับ ประโยคต่อไป I'm with you I'm with you นะครับ แปลว่าฉันเห็นด้วยกับคุณนะครับ ต่อไป He's old school He's old school นะครับ อันนี้แปลว่าเขาหัวโบราณนะครับ ไม่ได้แปลว่าโรงเรียนเก่าแต่อย่างใดนะครับ ต่อไป I love you for good I love you for good นะครับ แปลว่าฉันรักเธอตลอดไป for good ในที่นี้แปลว่าตลอดไปนะครับ ก็คือ forever นะครับ ต่อไป Take it easy everything will be alright Take it easy everything will be alright นะครับ ทำตัวสบายๆอย่าเครียดนะครับ ทุกอย่างจะโอเคนะครับ will be alright Take it easy ก็คือทำตัวสบายๆนะครับ ไม่ได้แปลว่าเอามันง่ายๆนะครับ ต่อไป I'm off I'm off นะครับ อันนี้ก็แปลว่าฉันไปแล้วนะ ต่อไป who knows Who knows นะครับ ใครจะไปรู้ล่ะ I will give you my answer tomorrow. I need to sleep on it. I will give you my answer tomorrow. I need to sleep on it. I will give you my answer tomorrow. I need to sleep on it นะครับ ฉันจะบอกคำตอบคุณวันพรุ่งนี้นะครับ ฉันขอเวลาตัดสินใจสักหน่อยนะครับ Sleep on it Sleep on it ในที่นี้แปลว่าตัดสินใจนะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกพูดนะครับ ประโยคภาษาอังกฤษนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ว่าแปลตรงตัวไม่ได้นะครับ เป็นประโยคที่เจอบ่อยด้วยนะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝึกบ่อยๆด้วยนะครับ จะได้จำแล้วก็นำไปฝึกพูดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับ โอเค เอาไว้เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ